ใครที่ไม่ได้เชียร์แมนยูอาจจะบอกว่าโอ้ยโอ้โห ทีมอันดับกลางตาราง คนหนึ่งโอ้โห ดูการออกแบบการ์ดของวันวิสาก้าดีครับผมเซอร์คิโอรามอสนะ3ตัวรามอสตัน 99 ทุกคนแล้วมี booster ด้วยนะครับน่าสนใจบุ้มเบิบไป
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one.
เลยครับเปิด เลยฟรีหนึ่ง ครั้ง สวัสดีครับทุกคนครับเกมเปิดสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับผมพยายามไล่เก็บอีเวนต์ด้วยนะครับจะได้แบบในคลิปจะได้มีการพูดถึงอีเวนต์ใหม่ด้วยแล้วก็แพ็คใหม่ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญครับผมวันจันทร์นี้นะครับผมแพ็คแมนยูมาไมนูมีนะครับน้องหนู big time ของแมนยูวันวิสกาเดี๋ยวเรามาพูดถึงแพ็ค big time แมนยูกันนะครับผมแต่ว่าอ่ะตอนนี้ผมเข้ามาเก็บอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นอีเวนต์ลีกตุรกีปะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่ได้เอานักเตะที่ใช้ดราก้อนบอลแรกมาใช้งานแล้วนะครับได้อีก 1,200 แต้มนะครับได้เปิดฟรีการ์ดเขียว Player of the Week 1 ครั้งนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะถ้าจะเปิดฟรีการ์ดเขียวนะครับก็เข้ามาเล่นที่ทัวร์อีเวนต์ Turkish Cup นะครับหรือว่าลีกตุรกีนะครับผมแล้วก็วันนี้มี Beat the Clock ด้วยนะครับตอนแรกผมเห็นข่าวนี้เหมือนกันนะ Beat the Clock อีเวนต์ Beat the Clock ของการ์ดบูล็อกอ่ะผมไม่รู้ว่ามันแบบจริงเท็จแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับแต่สุดท้ายมีมาจริงๆนะครับ Beat the Clock นะครับผมเห็นใน Twitter แล้วล่ะนะมีอีเวนท์ที่น่าสนใจซึ่งไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับเหมือนรูปร่างหน้าตาเหมือนไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะมี beginner มาตัวregular superstar คือระดับดาวนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6นะครับซูเปอร์สตาร์ก็6ดาวเนาะคืออะไรเป็นยังไงนะครับผมลองเข้าไปดูนะของรางวัลจริงๆเนี่ยมันคือด้านขวามือนะครับก็คือไอ training program นะครับ skill training อะไรพวกนี้นะครับคือเราเก็บไอตัว medal นะครับหรือว่า <laughs> medal หรือว่าเหรียญนะฮะเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองนะ3ระดับนะครับผมให้ครบถ้าครบปุ๊บนะเราก็ได้รับรางวัลด้านขวามือแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาไล่เก็บอีเวนต์แยกแล้วกันสำหรับตัวบูล็อกอีเวนต์นี้นะฮะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะผมเก็บทัวร์อีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับอันเก่าก็เหมือนเดิมนะครับผมมีทัวร์อีเวนต์อันนี้เล่นกับ bot นะเล่นกับ bot นะครับอีเวนต์เนี่ยเล่นกับ bot นะครับแต่ถ้าเป็นอีเวนต์เล่นกับคนก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีทีมอีเวนต์นะครับผมแล้วก็ co-op event เหมือนเดิมนะ co-op รอบนี้มีทองให้ไหมไม่มีครับไม่มีทองให้ผมก็ขอ bye แล้วกัน <laughs> โอเคลืมบอกไปตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เนมานะครับ EP ที่100ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับผมตอนนี้มีทองอยู่ 1,260 ทองนะครับเดี๋ยวดูความคืบหน้านิดนึงนะครับไหนๆก็กดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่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 ของรางวัลเพียบเลยนะฮะทั้งทองทั้งอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ผมเก็บหมดนะครับผมมีกดรับให้หมดเลย 1,410 ทองแล้วครับผมไอดีไก่เนมานะครับผมไอดีไก่ที่ไม่ไก่แล้วใช่ปะนะครับแล้วก็เปิดการ์ดเขียวมาดูการ์ดเขียวครับการ์ดเขียวรอบนี้นะที่พี่โคก็เปยไว้นะครับมีลุยส์ดิอาสนะครับผมแล้วก็โรดิโก้นะครับแล้วก็เซอร์คิโอรามอสนะ3ตัวรามอสตัน 99 ทุกคน แล้วมี booster ด้วยนะครับ น่าสนใจ booster ของเขาจะเป็น booster dueling นะครับผมถึงแม้ว่ายังอายุเยอะแล้วแต่ยังเก๋าอยู่นะครับ ตัน 99 ร่างนี้น่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็โรดิโก้เหมือนจะตัน100เลเอาก็ตัน100นะครับเลเอา booster นะครับนี่ไม่ได้มีภาพเปยแต่ว่าก็มีมาเหมือนกันนะครับลาเฟเอลเลเอาดีอาร์สเนี่ยไม่มี booster รู้สึกว่าจะตัน 98 นะครับผมอยากให้รีวิวตัวไหนแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับไอดีไก่นี่มาผมถามว่าอยากได้ตัวไหนเลเอาผมมีร่าง hole player อยู่แล้วนะครับร่างนี้ก็จะเป็น hole player เหมือนกันนะแต่ยืนกลางรุกไม่ได้เนี่ยเสียดายตรงนี้แหละยืนกลางรุกไม่ได้แล้วก็เป็นการ์ดเขียวที่เราไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งได้ ถ้าเป็นการ์ดอื่นที่มันเพิ่มตำแหน่งได้นะใส่กลางรุกนะ เล่น hole player นะแจ่มเลยแต่ผมมีอยู่แล้วนะผมมีร่าง hole player อยู่แล้วนะครับผมโรดิโก้ร่างนี้เป็น deep lying forward นะครับเป็น false nine นะครับยืน CF นะครับตัน100เหมือนกันนะถ้าเป็นโค้ชเป๊ปเนาะหลักๆผมอยากได้เซอร์คิโอลามอสครับ <laughs> ไอดีนี้ผมอยากได้ลามอสนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ลามอสหรือไม่นะครับผมเปิบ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 ไปเลยครับเปิดเลยฟรีหนึ่งครั้งป๋าลามอสครับมาเลยมาให้ผมหน่อยครับร่างเซบีย่าร่างนี้น่าสะสมมากครับทุกคนไม่รู้ว่าจะมีร่างแบบนี้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับป๋าลามอสเคอร์เซอร์เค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 อร์ฮาวิบานส์โถไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามล่ารัวๆนะครับสำหรับการ์ดเขียวรอบนี้เดี๋ยวตามล่ารัวๆนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับผมฮาวิบานส์อ่ะเก็บไว้ครับเก็บไว้ไม่เป็นไรของฟรีเก็บไว้นะครับกว่าจะเล่นอีเวนต์ครบเนี่ย3รอบ3นัด4นัดนะเมื่อกี้นะส่วนเหมือนเดิมครับไอดีนี้เป็นไอดีไก่เนี่ยมานะครับผมคงไม่ใช้ทองเพิ่มเติมในการเปิดล่าการ์ดเขียวถ้าเป็นไอดีอื่นอาจจะเปิดนะครับแต่ว่าเก็บทองไว้ตามล่า epic big time เนมาไม่รู้ว่าอนาคตเมื่อไหร่มาครับผม <laughs> อ่ะเรามาพูดถึงแพ็ควันจันทร์กันดีกว่า นี่ไอดีไก่เนมาผมให้ดูทีมหลักก่อนปุ๊บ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 นี่บัปเป้ร่างโฮก็มีอยู่แล้วนะครับผม เลเอาร่างโฮผมก็มีอยู่แล้วจริงๆอ่ะเนี่ยร่างเนี้ยผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ร่างนี้ก็แจ่มนะร่างโฮนะครับยืนกลางรุกได้ป่ะ แต่ถ้าเป็นไอดีอื่นอยากได้เหมือนกันอยากได้ลองเหมือนกันนะครับผมอ่ะไม่ได้ลามอสครับไม่เป็นไรครับไอดีไก่นี่มาเดี๋ยวไล่เก็บอีเวนต์นะครับผมก็มาพูดถึงอีเวนต์ Blue Lock อันสุดท้ายนะครับว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับผมพาทุกคนไปดูแพ็ควันจันทร์กันดีกว่าครับผมแมนยูมาแล้วไปแพ็ควันจันทร์เนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลของการ์ด epic นะครับปกติมันจะมีการ์ด epic มาใช่ปะที่เป็นการ์ดไฮไลท์ใช่ปะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยในแอป Data ยังไม่มีข้อมูลการ์ดไฮไลท์ของแพ็ควันจันทร์ที่เป็น epic นะครับหมายความว่าอาจจะเหมือนสัปดาห์ก่อนหน้านี้ป่ะที่เป็นแพ็ควนที่มีเบคแฮมกับมาเกเรเล่อะไรมานะครับอาจจะเป็นแพ็ควนนะครับคือ epic อาจจะเป็นแพ็ควนนะฮะแล้วก็ big time ของแมนยูก็คล้ายๆกับมาควบคู่กับตอนแพ็คอาร์เซนอลมาถูกไหมแมนยูมาแล้วนะครับผมมีวันจันทร์นะครับแมนเชสเตอร์โดนไป7เอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นเองเออเองนะ <laughs> เฮ้ยมาดูกันครับว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็ big time มันมี4ตัวใช่ปะหลายคนรู้อยู่แล้วใช่ปะ big time อ่ะมีคาเซมิโร่1ตัวเลยนะครับที่เป็น big time นะปกติมันจะมี3ตัว big time แล้วก็เป็นการไฮไลท์8ตัวใช่ปะแต่ว่า big time ใน database มันจะมี4นะครับอาจจะมี1คนที่อาจจะไปอยู่ในกิจกรรมบางอย่างแยกกันไปนะครับคาเซมิโร่ครับอองโทนี่มาซิยาวครับผมอันนี้ร่างดาวรุ่งเลยนะร่าง19ปีนะครับผมมาซิยาวครับคริสเตียนเอเล็กเซนครับผมนี่มีลายเซ็นมาพร้อมนะครับผมร่าง box to box นะครับอีกคนหนึ่งโอ้โห ดูการออกแบบการ์ดของวันวิสาก้าดีครับผมอันนี้เป็นการ์ดที่นักเตะเขาออกแบบเองนะครับสีสันลวดลาย ทีมชาติธงชาติของเขาเนาะใช่ปะดูฮะวันวิสาก้าอีกหนึ่งคนนะครับผมก็เป็น big time 4 ตัวใน database นะครับผมคาเซมิโร่ อิเล็กเซนมาซิยาวและวันวิสาก้า3ใน 4 ตัวนี้เนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบของ big time ที่อยู่ในแพ็คของวันจันทร์นี้นะฮะร่วมกับการ์ดไฮไลท์8ตัวการ์ดไฮไลท์ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีในเนี้ย9ตัวนะครับหมายความว่าปกติแล้วอีก 1 ตัวที่เป็นเศษเนี่ยมันจะอยู่ใน eFootball Point Shop คือใช้ eFootball Point Shop 5,000 Point แรกนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นคนไหนที่ไปอยู่ใน eFootball Point Shop แล้วก็ 8 ตัวอยู่ในแพ็ค Epic Big Time ร่วมกับ 3 ตัวจาก 4 ตัวเมื่อกี้นี้ที่เป็น Big Time นะครับผมโซฟิยานอัมราบัตครับ box to box นะครับผมน่าจะไม่ได้อยู่แมนยูต่อเลยนะก็เก็บเป็นคอลเลกชันเก็บไว้ <laughs> อังเดโอนานาโอโอนานาโอโอโอนานาแฮร์รี่แม็กควาย <laughs> กัปตันแฮร์รี่ไอ้บิวอัพเฮ้ยอย่าทำไปเล่นไปนะแฮร์รี่แม็กควายก็เก่งเว้ยสกอตแม็กทอมไม่เน่แม็กทอม ทำไมไม่ไปสักทีนึงนะบางคนแซวเฮ้ยลิซันโดลิซ่ามาครับผมลิซันโดมาติเนส บิวอัพบิวอัพเมสันเมานี่เจ้าหนูเมสันครับผม hole player เหมือนเดิมยิงประตูแรกได้แล้วเดียโกดาโล โรเบโตคาร์ลอสฝั่งขวาไม่ใช่ <laughs> ดาโลก็มาแอนโทนีนี่แอนโทนีก็มานะครับผมราชาฝั่งขวา <laughs> อันนี้เป็นค่าพลังเริ่มต้นนะครับยังไม่ใช่ค่าพลังเรายังไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ปกติจะไม่มี boost นะครับการไฮไลท์ในแพ็ควันจันทร์แพ็คแบบการ์ดแบบนี้จะไม่มี booster นะครับแล้วคนสุดท้ายครับเจ้าหนูไมหนูก็พี่ไมหนูก็มาว่านี่เป็นร่างพิเศษการ์ดแรกของเขาเลยนะครับดูซิว่าค่าพลังจะไปเท่าไหร่แต่ค่าพลังคงไม่สูงมากนะครับหรือไมนูเนี่ยอาจจะอยู่ใน eFootball Point Shop 5,000 Point แรกหรือเปล่าส่วนพี่ๆก็อยู่ในแพ็คของถ้าอยู่ใน eFootball Point Shop นี่ดีมากเลยนะคือได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับใครที่มี eFootball Point Shop เนี่ยอยากได้เจ้าหนูไมนูมาลองเล่นเนี่ยโดยเฉพาะพวกสาวกเด็กผีนะครับผมก็น่าสนใจนะครับผมขอให้ไมนูไปอยู่ใน eFootball Point Shop ละจะได้เข้าถึงได้ทุกคนนะครับถ้าอยู่ใน Big Time เนี่ยมันจะต้องเปิดตามล่าและบางคนอาจจะไม่ได้เหมานะครับบางคนอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็สาวกเด็กผีนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจร่ากันนะวันจันทร์นะครับผมใครที่ไม่ได้เชียร์แมนยูอาจจะบอกว่าโอ้ยโอ้โหทีมอันดับกลางตาราง <laughs> นี่เขารอมานานเลยนะมาสักทีหนึ่งนะตั้งท่าตั้งตาว่าจะรอจะมาสักทีไม่มาสักทีนะครับผมมันก็เป็น partner นะครับต้องเข้าใจว่าเป็น partner นะครับผมบางคนว่าโอ้โหลิเวอร์พูลไม่มาแมนซิตี้อะไรไม่มาเป็น partner ครับส่วนแพ็คที่ไม่ใช่ partner ผมว่าเดี๋ยวทยอยทยอยมานะตอนนี้มันก็จะมีพวกที่ไม่ใช่ partner หลักเนาะก็มีข้อมูลออกมาว่าโรม่านะฮะเริ่มมี big time ของนักเตะชุดปัจจุบันแล้วมีคริสสมอลลิงอะไรเงี้ยมามีข้อมูลออกมานะครับแสดงว่าพอหมด partner หลักแมนยูอาร์เซนอลบาเยิร์นบาซ่าเนี่ยหมด partner หลักแล้วนะครับก็จะเป็น partner รองพวกโรม่าอะไรอีกอะเปรูจาไม่ใช่ นึกไม่ออกแล้วนั่นแหละแต่เป็น partner รองๆก็ลองมานะครับส่วนที่ไม่ใช่ partner อย่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้ก็คงทยอยตามมานะครับผมคงมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆอดใจรอนิดนึงนะครับส่วนค่าพลังอะไรจะยังไงเท่าไหร่เนี่ยจะรีวิวหรือเปล่านะครับผมถ้ามีคนขอเยอะโดยเฉพาะแบบทีมที่คนเชียร์เยอะเงี้ยครับผมก็ทำอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเห็นเป็นแมนยูทำทุกตัวไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวถ้าคนขอเยอะไม่ว่าทีมไหนก็ทำให้เสมอนะครับผมโอเคนะครับรอฮะรอวันจันทร์เก็บทองรอเลยนะครับใครเป็นสายทำ full team นะครับผมเก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นทีมที่แบบว่าเราตามดูตามเชียร์ตามชอบอะไรเงี้ยคือมันก็ดีต่อใจนะครับผมถูกปะวันจันทร์รู้เรื่องครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาชมช่อง bomzaghi4 ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
Better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm.